โอเค วันนี้ได้เวลาแล้วที่เราต้องตั้งชื่อ ดูสิว่าชื่อแบบนี้จะได้ไหม ไม่ถูก แม่งไม่ถูกอีก แม่งไม่ถูกอีก อะ ไม่ถูก เชี่ย ไม่เอาไม่เอา อ๋อ อันนี้ก็พอใช้ได้ดู อะ เดี๋ยว ขอเดี๋ยวสักแป๊บนึงนะ ขอลองอะไรหน่อย ยึดแค่แม่งถูกด้วย <laughs> โอเค ชื่อนี้แหละ อึ๊บ จึ๊บ โอเค บาย แค่นี้แหละ